หยุดทำได้แล้วค่ะแม่ เราสองคนมีเรื่องจะคุยกับแม่หน่อย
ตองมีเรื่องอะไรเหรอลูกหรือว่าลูกชายตัวดีของแม่ไปแกล้งอะไรแกอีก
แม่ครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับแม่
อ้าวแล้วมันมีเรื่องอะไรล่ะบอกแม่มาสิ
จะพูดไหมเนี่ย ถ้าไม่พูดฉันจะพูดเองแล้วนะ
แม่มาแล้วค่ะ เอ้า นี่ทีมกับตองก็อยู่บ้านด้วยเหรอเนี่ย แม่คะมายซื้อของมาฝากเต็มเลยมายวางไว้นี่นะ
จ้ะ
คุยอะไรกันอยู่อ่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
พี่ไมค์มาพอดีเลยค่ะ คือเราสองคนเนี่ยกำลังจะคุยกับแม่พอดี งั้นตองขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะคะ คือว่าตองเนี่ยอยากจะรับแม่ตองมาอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ คือตอนเนี้ยแม่ตองเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดี แล้วแกก็อายุมากแล้ว ตองก็เลยอยากจะรับแกเนี่ยมาอยู่ดูแลที่นี่ยาวๆเลย แต่จริงๆพี่ไมค์ก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าคนแก่เนี่ยปัญหาสุขภาพมันก็เป็นเรื่องจุกจิกอยู่แล้วอะจริงไหมคะ
จริงจ้ะ ตองพูดแบบนี้เนี่ย พี่เห็นด้วยนะ ตองเองก็แต่งงานมาอยู่ในบ้านพี่ตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังนึกถึงพ่อแม่ตัวเอง มีความกตัญญูแบบเนี้ยดีมากเลยละจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้พ่อแม่ตองมาอยู่ด้วยกันที่นี่เลย ในบ้านเนี้ยถ้าเกิดมีคนเยอะขึ้นจะได้คึกคืนนะแม่เนาะ
ดีเลยลูกงั้นเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้กินดีไหมลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่คะ ตองว่าแม่น่าจะเข้าใจอะไรผิดนะคะ คือที่ตองพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ตองจะให้แม่ตองมาอยู่ที่นี่ยาวๆเลยอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆปัญหาตอนนี้เนี่ยมันก็คือว่าบ้านเราเนี่ยห้องมันน้อยเกินไป ตองก็เลยคิดว่า ตองว่าแม่เนี่ยกลับไปอยู่บ้านนอกของแม่ก่อนดีกว่าไหมคะ
ทีม ตอนนี้ตองเขาบอกว่า จะให้พ่อแม่เขามาอยู่ที่นี่ แล้วก็จะให้แม่เราไปอยู่บ้านนอก แกว่าไง
อ๋อ ก็แม่ยายของผมเนี่ยก็น่าจะอยู่ไม่กี่วันนะครับแล้วห้องมันก็น้อยอ่ะให้แม่เราเนี่ยกลับไปอยู่บ้านนอกก่อนถ้าแม่ยายกลับไปเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไปรับแม่เขากลับมาเองอ่ะ
ใครบอกฮะว่าจะอยู่ไม่กี่วัน เมื่อกี้ข้างบนห้องก็คุยกันแล้วไม่ใช่หรอ ฉันก็บอกแล้วไงว่าจะให้แม่จะไม่อยู่ยาวๆอ่ะอยู่ตลอดไปคุณเข้าใจไหมเนี่ย ต้องขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ตองไม่ได้มาขอความคิดเห็นจากแม่แล้วก็พี่ไม้นะคะ แต่ตองจะมาบอกให้แม่รู้เฉยๆค่ะ แม่ตองเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีอ่ะตองแค่อยากจะรับเขามาอยู่ดูแลให้มันดีขึ้นตองอยากเป็นลูกกตัญญูบ้างค่ะแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยลูกตองก็โตขึ้นมากแล้วค่ะก็ไม่จำเป็นต้องมีแม่มาคอยดูแลแล้ว ตองให้แม่เลือกกันแล้วกันนะคะว่าแม่เนี่ยจะกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดหรือว่าจะอยู่ที่โรงรถมีแค่สองทางเลือกค่ะ
ทีม แม่เลี้ยงแกมาจนโต พอถึงวันนี้เนี่ยแกเห็นด้วยกับสิ่งที่เมียแกพูดแล้วก็จะไล่แม่ออกจากบ้านแกเป็นลูกชายภาษาอะไรฮะ
พี่ไมค์พี่จะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะ แม่เลือกมาเลยดีกว่าค่ะ แม่จะเก็บของไปเองหรือจะให้ลูกชายแม่เก็บไปให้
แกพูดจบแล้วใช่ไหมตอง ถึงคราวฉันพูดบ้างนะ ตั้งแต่ที่แกแต่งงานกับน้องชายฉันเนี่ย แกก็รังเกียจบ้านนอก ไม่อยากจะอยู่ที่บ้านนอก อยากจะอยู่บ้านในเมืองให้ได้ แม่ฉันเนี่ยก็ต้องขายบ้านเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ให้แกกับทีมอยู่ด้วยกันที่นี่ ทั้งๆที่พวกแกสองคนไม่ได้ออกเงินเลยสักบาท ไม่รู้สึกอะไรกันเลยหรือไงฮะ ทีม แกโตแล้วเนี่ย พอแกมีเมียแต่งเมียเข้ามา แกเห็นด้วยกับสิ่งที่เมียแกทำให้แม่ยายแกเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ไล่แม่ตัวเองกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะ แล้วตั้งแต่ที่แกสองคนมีลูกกัน ลูกแกเกิดมาเนี่ยใครเป็นคนเลี้ยงแม่เป็นคนดูแลให้หมดทุกอย่างงานบ้านเนี่ยแม่ก็เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดพวกแกสองคนเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลย ส่วนตองตัวแกเองเนี่ยเป็นลูกรักของแม่แกก็ใช่ แต่แม่ฉันเนี่ยก็ไม่เคยรังแกแก แกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แม่ฉันก็ดูแลแกอย่างดี ต่อให้แกอารมณ์ร้อนแค่ไหนแม่ก็ยอมแกตลอดไม่เคยดุไม่เคยบ่นไม่เคยว่าแกเลยสักคำ แต่แกตอบแทนแม่ฉันด้วยการพูดจาแบบนี้เนี่ยนะ พวกแกสองคน ฟังฉันไว้ให้ดีๆเลยนะ บ้านหลังนี้เนี่ย ฉันกับแม่เป็นคนออกเงินซื้อกันอยู่สองคน ไม่มีเงินของพวกแกเลยสักบาท แล้วที่นี่ก็เป็นชื่อแม่ ถ้าพวกแกอยู่ด้วยกันดีๆได้ ก็อยู่แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไสหัวออกไปซะอย่าได้อยู่ที่นี่ แล้วแม่เนี่ยก็จะไม่มีทางออกไปจากบ้านหลังนี้เด็ดขาด ต่อ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันให้เกียรติแกในฐานะสะใภ้มาตลอดนะ แต่พอแกมาพูดจาแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าหวังเลยว่าหลังจากนี้คำพูดของแกจะมีผลต่อฉันอีก อะไรล่ะ มีอะไรก็รีบพูดมาสิอยากจะพูดอะไรอีกฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แกก็รีบไสหัวไปจากบ้านหลังนี้กันทั้งคู่เลยเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
พี่ไม้ ฉันก็พูดไปแล้วไงว่าวันนี้ที่มาคุยกับแม่เนี่ยแค่จะมาบอกแม่เฉยไม่ได้มาขอนะ
งั้นฉันก็ขอบอกแกไว้เลยนะ ว่าตอนนี้ฉันตัดสินใจละ แกกับไอ้ทีมเนี่ยรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไสหัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยพวกแกสองคนไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนี้ละ
พี่พูดอะไรออกมาคะพี่ไม้ อ๋อนี่กะจะใช้ฉันเสร็จแล้วก็ถีบหัวส่งเลยสิ จริงๆเนี่ยฉันก็แค่อยากจะรับพ่อแม่ฉันมาอยู่ที่นี่ด้วยฉันผิดตรงไหน
มันผิดที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านแก แกตัดสินใจอะไรเองไม่ได้ทั้งนั้น และใครบอกว่าฉันใช้แกและถีบหัวส่ง ฉันไม่ใช้อะไรแกตอนไหน แกต่างหากที่ใช้แม่ฉันเนี่ย ให้แม่ฉันดูแลลูกแกให้ตอนนี้หมดประโยชน์แล้วแกก็จะถีบหัวส่งแม่ฉันใช่ไหมฮะ ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่แกโดนไล่ออกจากบ้านบ้าง แกจะรู้สึกยังไงฮะ แม่ฉันเนี่ยทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้พวกแกอยู่อย่างสุขสบาย มีความสุขมากที่สุด แต่ตอนนี้แกตอบแทนเขาแบบนี้เนี่ยนะ แกสองคนเนี่ยไม่รู้จักพอ อยากจะได้นู่นได้นี่ อยากครอบครองทุกอย่าง ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยลูกชายแกเขาโตขึ้นมา แต่งเมียเข้าบ้าน แล้วเมียลูกชายแกทำกับแกแบบนี้เนี่ย แกจะรู้สึกยังไงฮะ ฟ้าดินเนี่ยเขามีตานะ เขาได้ยินทุกอย่างนั่นแหละ ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องได้อย่างนั้น สักวันหนึ่งแกจำเอาไว้
นี่พี่กำลังแช่งฉันอยู่นะ
แล้วยังไง ก็แกเป็นคนเริ่มก่อนเอง ฉันก็แค่ตอบกลับบ้าง มันจะเป็นอะไรไป แกจะมาโทษฉันไม่ได้หรอกนะ ทีม เราสองคนเนี่ยเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็ก แม่ของเราดูแลเรามาอย่างยากลำบาก แกเองก็รู้ไม่ใช่เหรอ พอมาวันนี้เนี่ย แกอยากจะให้แม่เมียแกมาอยู่ที่นี่ แกจะมาไล่แม่ตัวเองออกจากบ้านเขาเนี่ยนะ แกเป็นลูกชาย แทนที่จะดูแลแม่ตัวเองให้ดีหน่อย แต่ในเมื่อแกทำไม่ได้ หลังจากนี้ฉันจะเป็นคนดูแลแม่เอง และฉันจะให้แม่เขาคิดซะว่าไม่มีลูกชายอย่างแก ตอนนี้เนี่ย แกรีบเก็บของแล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้เลย
นี่พี่จะให้พวกเราสองคนย้ายออกไปเหรอ ฉันเชื่อเลยนะ ไม่มีใครเข้าข้างพี่หรอก จริงไหมคะทุกคน ใครทีมตองเนี่ยคอมเมนต์มานะคะว่าทีมตอง
แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะตอง ทุกคนคะ ได้ฟังเรื่องราวมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเข้าข้างมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ งั้นคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยู่ทีมมาย อย่าให้พวกนี้มันได้ใจ
แม่ครับ แม่อย่าไปฟังที่พี่เขาพูดนะครับแม่ แม่ไปอยู่บ้านนอกก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าแม่ยายเขากลับไปเมื่อไหร่เนี่ยผมไปรับแม่ทันทีเลยนะ
แกหุบปากไปเลยทีม แกนั่งเงียบฟังมาตั้งนานเนี่ย สมองแกคิดได้แค่นี้หรือไงฮะ แม่คะ แม่ไม่ต้องฟังที่มันพูดละ หลังจากนี้เนี่ยมายจะเป็นคนดูแลแม่เอง แล้วก็ไม่ต้องให้แม่มาเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว แม่คิดซะว่าแม่ไม่มีลูกชายอย่างมันแล้วกันค่ะ
แต่ว่าผม
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นทีม แกเอาเวลามานั่งพร่ำอยู่เนี่ย ไปเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ฉันกับแม่เนี่ยไม่อยากให้แกสองคนอยู่ในบ้านหลังนี้อีกละ ถ้าแกเนี่ยอยากจะช่วยเมียแกกตัญญูต่อพ่อแม่เขานักเนี่ย แกก็รีบไปเก็บเงินหาเงินซื้อบ้านให้เขาอยู่ซะ ไม่ใช่มาเกาะฉันอยู่แบบนี้
พี่จะพูดแรงเกินไปแล้วนะพี่ไมค์ จะมาให้เราสองคนไปซื้อบ้านเองเนี่ยนะ ลำพังเงินเดือนเราสองคนเนี่ยไม่พอหรอก จะไปซื้อเองได้ไง
นั่นมันก็เรื่องของแกต่อ แกพูดแบบนี้เนี่ย อยากจะให้ฉันเห็นใจแกหรือไงฮะ มันไม่ทันละตอง คำพูดที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มีความจริงใจเลยสักนิดเดียว ถ้าแกอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ แกต้องเคารพเจ้าของบ้าน แต่ถ้าไม่ได้ แกก็ควรที่จะไสหัวไป
แม่ครับแม่ช่วยพูดกับพี่ไม้ให้หน่อยสิแม่
ทีมแม่ช่วยอะไรแกไม่ได้แล้วเท่าที่แม่ฟังแกสองคนพูดมา แม่เองก็เสียใจมาก
แกได้ยินที่แม่พูดแล้วใช่ไหม ชัดเจนแล้วนะ แกจำเอาไว้ให้ดี ถ้าคิดจะกตัญญู ต้องทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่มาพึ่งใบบุญคนอื่นเขาแบบนี้ ไปเก็บของแล้วก็ออกไปได้ละ
จะนั่งนิ่งอยู่ทำไมล่ะไปสิ
แม่คะ อย่าคิดมากไปเลยนะคะ
แม่ขอบคุณมายมากนะลูกที่เข้าใจแม่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเกิดทีมมันคิดได้ สักวันหนึ่งเนี่ย มันก็คงกลับมา
แม่ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ความกตัญญูไม่สามารถซื้อได้ ถ้าคนคนนั้นไม่มีจิตสำนึก